เอกสุวรรณวิรพรสวรรค์นะครับ ก็ปัจจุบันก็ ทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับ consult เรื่องสุขภาพและรูปร่างอย่างนี้ครับนะครับ ก็อย่างตามที่เห็นใน TikTok นี่เลย โอเคนะครับ ก็ต้องขอบคุณครูโบมากๆ จริงๆ วันนี้ถือว่าพี่เป็น จับพลัดจับผลูมาด้วยนะครับ เพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เห็นแฟนเนี่ยพยายามนะครับ แล้วก็ฟังเจ้าแม่ไอทีทุกวันทุกเวลาจนรู้สึกว่าคนนี้คือใครอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มมาดูแล้วก็เริ่มสนใจว่าเวลาสื่อสารหรือเล่าอยากเป็นยังไงบ้างจากเราเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ได้มีความ สนใจที่จะเข้ามาในตลาด แพลตฟอร์มใหม่ๆ ก็จะเปรียบเทียบเหมือนเราจะเจอเป็นคนหนึ่งคนที่อาจจะไม่เรียกว่า เปิดรับอะไรเยอะนะครับ แล้วก็เป็น introvert นะครับ แต่พอเรา เริ่มอยากจะเรียนรู้จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชอบในการปิดกั้นตัวเองก็ได้นะ เราชอบที่จะแบบเจอสังคม เจออะไรใหม่ๆก็ได้ ถ้าเราเจอโค้ชหรือเจอคนที่ไกด์ได้ถูกวิธีนะครับ วันนี้สิ่งที่คุยเรียนครูโบเนี่ยคือเหมือนทำให้เราเนี่ย มีหมวกอยู่2ใบ หมวกแรกเนี่ย คือหมวกของนักเรียน หมวกที่2คือหมวกของคนที่จะออกไปทำธุรกิจได้นะครับ ซึ่งตอน เปิดเรื่องเนี่ยครับครูโบก็ขยายความถึงคำว่า why ก่อนว่าทำไมเราต้องสตาร์ทในการใช้แพลตฟอร์มใหม่ๆแบบนี้ แล้วก็ที่มาของครูโบที่วันนี้เป็นครูเนี่ยมันไม่ได้อยู่ว่าตั้งใจอยากจะเป็นครูทันทีเลย มันก็เริ่มจากตัวตนจากสิ่งที่เราทำอยู่ประจำนี่แหละ แล้วก็ไม่ปิดกั้นโอกาสของตัวเราเองนะครับ ก็เรียนรู้เรื่องของการแบบตั้งเป้าหมายที่เราอยากจะได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปด้วยๆนะครับ แล้วพอสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยทำให้เราเห็นแค่เห็นชื่อเนี่ยว่าธงมนุษย์ออกกำลังกายสไตล์ X1 เนี่ยคือเนี่ยเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราเป็นน้ำแก้วเปล่าเนี่ย เราเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนเป็น lifelong learning เนาะมันเรียนรู้อะไรสิ่งที่แบบเฮ้ยมันแค่ crack หรือนิดเดียวเองนะ คือเหมือนเราไปเจอใครบางคนที่แกะถ้าเราจะแกะช้างเนี่ยเราแกะสลักไม้เนี่ยส่วนที่ไม่ใช่ช้างออกไปเนี่ยถ้าเราไปเจอครูเจอโค้ชที่ ไม่มีความใจเย็นพอ หรือมีความเข้าใจแบบที่ครูโบแนะนำนะครับ เราก็จะเป็นท่อนไม้เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่วันนี้เพียงแค่ ฟังคำแนะนำเนี่ยผมว่ามันทำให้เราเห็นช่องทางอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ในเชิงของนักเรียนเองรู้สึกว่าการที่เราได้เรียนรู้กับคนที่รู้จริง ทำจริงนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าไม่หวงวิชา แล้วก็มีความเป็นครูอยู่ข้างในอ่ะมีความเป็นโค้ชอยู่นะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยได้ซึมซับเรื่องแบบนั้นด้วยเหมือนกัน ในส่วนของธุรกิจเองเนี่ยให้เราเห็นว่าเฮ้ยโอกาสในการหาเงินจริงๆมันไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เรารู้เงินมันคงอยู่รอบตัวเราไปหมด แค่วันนี้เรา รู้สึกว่าเฮ้ยการเชื่อม TikTok จากแพลตฟอร์มที่ถ้าเราเล่นสนุกสนุก แต่เราสามารถทำเป็น Official ติดเชื่อมกับทางบริษัทที่เรามีได้เลยเนี่ยเฮ้ยมันคือธุรกิจเลยนะ แล้วมันไม่เล็กด้วยนะ มันไม่เล็กเลยนะครับมันสามารถเชื่อมแล้วคือ เราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านที่ลงทุนแต่เราสามารถมีหน้าร้าน ที่เป็นช่องทางแพลตฟอร์มฟรีแบบนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆจับพลัดจับผลูสุดๆนะครับก็ขอบคุณมากๆและเชื่อว่าจะเอาประโยชน์ตรงนี้นะครับไปทำให้เกิดผล เพื่อเป็นหนึ่ง โปรไฟล์ของครูด้วยนะครับก็เป็นศิษย์ครูโบนะครับก็ขอบคุณมากๆ
โอ้ ขอบคุณเช่นกันค่ะโอ้โฮ คือฟังแล้วปลื้มมากนะแบบปลื้มสุดๆเลยขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เอกด้วยนะคะ
นะ